โรงเรียนวัดเทพชุมนุมขออนุญาตนำเสนอภารกิจและเป้าหมาย จากผลการดำเนินงานภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภายใต้จุดเน้น สิบ อ เรียนดีมีความสุข ความพร้อม อ ที่หนึ่ง อาณาบริเวณสวยงาม การจัดสถานที่ให้สวยงามปลอดภัยเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และเอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน ทั้งอาคารเรียน อาคารปฏิบัติการ อาคารปฐมวัย และอาคารอเนกประสงค์ จุดเน้นเป้าหมาย อ ที่สอง อนุบาลยุคใหม่ โรงเรียนวัดเทพชุมนุมได้จัดการศึกษาปฐมวัยอย่างมีคุณภาพ โดยให้ผู้เรียนมีพัฒนาการสี่ด้าน มีทักษะชีวิต และดูแลตนเองได้เหมาะสมตามวัย ภายใต้การดูแลพัฒนาการด้านสังคม ด้านร่างกาย ด้านอารมณ์จิตใจ และสติปัญญา เป้าหมายจุดเน้นอที่สาม อนามัยแข็งแรง โรงเรียนวัดเทพชุมนุมดูแลนักเรียนภายใต้สามกิจกรรมหลักเพื่อให้มีสุขภาพกายใจที่แข็งแรง นั่นคือกิจกรรมอนามัย กิจกรรมอาหารกลางวัน และอาหารเสริมนม และกีฬา ดังจะเห็นได้จากสัดส่วนร่างกาย หกสิบสามจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ นักเรียนโรงเรียนวัดเทพชุมนุมมีร่างกายสมส่วน การเตรียมความพร้อมตามจุดเน้นอสี่ อ่านออกเขียนได้ ลายมือสวย โดยโรงเรียนวัดเทพชุมนุมได้จัดกิจกรรมเสริมพัฒนาทักษะภาษาไทย ภายใต้กิจกรรมสอนเสริมไทยในชั่วโมงเพิ่มเติม และการใช้ห้องสมุดเป็นฐานการเรียนรู้ การเตรียมความพร้อมสู่จุดเน้นอห้า อากับกิริยาดี คือการเตรียมความพร้อมให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ แปด ประการทุกคน โดยการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมบูรณาการในการจัดการเรียนการสอน จนเกิดคุณลักษณะคือ รักชาติ ศาสน์ กษัตริย์ ซื่อสัตย์สุจริต มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ อยู่อย่างพอเพียง มุ่งมั่นในการทำงาน รักความเป็นไทย และมีจิตสาธารณะ ในการเตรียมความพร้อมจุดเน้นอหก ไอ ซี ที เพื่อการเรียนรู้ โรงเรียนได้วางระยะเป็น สี่ ระยะคือการส่งเสริม การผลิต การเผยแพร่ และการสร้างเครือข่าย ภายใต้การใช้ระบบคลังสื่อ โอ บี อี ซี Content Center สำหรับการเตรียมความพร้อมสู่จุดเน้นอเจ็ด องค์กรแห่งความร่วมมือ โรงเรียนวัดเทพชุมนุมยึดหลักการทำงานร่วมกัน ให้ความร่วมมือทั้งภาคีภายในและภายนอกโรงเรียน การเตรียมความพร้อมจุดเน้นอแปด Active Learning ครูสามารถพัฒนาหลักสูตร มีการออกแบบการจัดการเรียนรู้เชิงรุก มีการบูรณาการทฤษฎีพหุปัญญา มีแหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่น ผู้เรียนสามารถสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเองและเกิดสมรรถนะที่สำคัญ ภายใต้โครงการต่างๆ ดังนี้ โครงการห้องสมุดสร้างวิถีสร้างศักยภาพสู่ความเป็นเลิศ โครงการเปิดโลกกว้างสร้างปัญญา และโครงการนิเทศภายใน การเตรียมความพร้อมสู่จุดเน้นอ เก้า อาชีพพื้นฐาน คือการสร้างกิจกรรมเรียนรู้อาชีพสู่การพัฒนา สี่ ด้าน ด้านศิลปะ ด้านดนตรี ด้านกีฬา และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ดังจะเห็นได้จากกิจกรรมดนตรี กิจกรรมงานอาชีพ และกิจกรรมกีฬา การเตรียมความพร้อมสู่จุดเน้นอ สิบ โอเน็ต อาร์ ที เอ็น ที เป็นหนึ่ง คือการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา ภายใต้การจัดกิจกรรมส่งเสริมและยกระดับ โอเน็ต อาร์ ที เอ็น ที ภายใต้การเตรียมความพร้อมสู่จุดเน้น สิบ อ เรียนดีมีความสุข โรงเรียนวัดเทพชุมนุมมุ่งมั่นที่จะพัฒนาโลกแห่งการเรียนรู้ใบใหญ่ ที่มีความพร้อมด้วยบุคลากร สื่อการสอน สภาพแวดล้อม และกิจกรรมที่ส่งเสริมการอ่าน สู่โลกแห่งการเรียนรู้ที่ผู้เรียนมีความสุข ขอบพระคุณค่ะ